สวัสดีครับ ผมวุฒิเศรษฐีไม่มีนายนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ และแล้วทุเรียนจันทร์ก็กลายเป็นทุเรียนจังหวัดสกลนครแล้วนะครับ มาเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ ไม่มีอะไรตกหล่น ของก็ไม่มีตำหนิครับ ขับมา แปดสิบ ของยังสวยเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยช้ำ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปส่งเคอรี่ให้นะครับ สำหรับใครที่สั่งกันเข้ามาแล้ว ลูกก็สวยนะ หนามก็สวยสวย หนามสวยมากครับ ก็มีปิงกำลังจะหลุดแล้วด้วย ลูกนี้ พรุ่งนี้น่าจะแกะได้มั้ง ลูกนี้น่ะ ถือว่าแกะดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาหาทุเรียนส่งเคอรี่กันครับ มีคนสั่งมาประมาณ สามสี่ คนนะครับ ก็อยากจะได้สองลูกเนาะ สองลูก ลูกละสี่โล เดี๋ยวผมขอหาออเดอร์นี้ก่อนนะครับ ก็ที่ผมหาไว้มีสองลูกนี้นะครับ ก็สวยอยู่ หาให้สวยๆแหละครับ ก็เน้นเนื้อด้วยเนาะ ลูกนี้ สี่กิโลสองนะครับ สี่กิโลสองขีด แล้วก็ลูกนี้นะครับ ลูกนี้เนื้อสวยครับ ลูกนี้ ลูกนี้ สี่กิโลหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็นส่งสองที่ลูกใหญ่สองลูกเนาะ ผมดูไว้ก็เป็นลูกนี้ ลูกนี้ได้สี่พูนะครับ พูเป่งๆเลยสี่พู ลูกนี้ลูกใหญ่หน่อย แล้วก็มีอีกลูกนึง จะเป็นลูกนี้ครับ ใหญ่เหมือนกัน แต่ลูกนี้จะได้ห้าพูนะครับ นี่ครับ ห้าพู ลูกนี้จะสวยครับ ลูกใหญ่ ประมาณ เดี๋ยวชั่งให้ดู เนี่ยครับ หกกิโล หกกิโลครึ่งเนาะ หกกิโลครึ่ง ลูกนี้ก็น่าจะเท่าๆกันครับ อันนี้ผมก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ก็ลูกนี้สี่กิโลสองเนาะ ส่วนลูกนี้นะครับ ลูกนี้มันเป็นสี่กิโลพอดีครับ ค่าส่งก็คิดตามจริงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เอาของเคอรี่มาเลย ก็เป็นสองลูกเนาะ ผมจะใส่กล่องเป็น เป็นกล่อง M บวกนะครับ ค่ากล่องครับ ค่ากล่อง ผมซื้อจากเคอรี่มา สามสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเขาเขียนตรงนี้ ยี่สิบห้า แต่เบอร์ M บวกผมซื้อ สามสิบ นะครับ ผมก็คิด สามสิบ เหมือนกันนะครับ ที่ผมซื้อมา แล้วก็ค่าส่ง ค่าส่ง M บวกส่งต่างภาคนะครับ ต่างภาควันถัดไป ค่าส่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท สองลูกนี้มันใส่กล่องเป็นกล่อง M พัทนะครับ แล้วก็ค่าส่งต่างภาค หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท บวกกับค่ากล่องไปด้วย สามสิบ บาท ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สองลูก ลูกละประมาณ สี่กิโล มันก็จะใส่กล่อง M พัทครับ สองลูกใหญ่นี้ลูกค้าให้ส่งไปสองที่นะครับ มีลูกหนึ่งไปขอนแก่น แล้วก็อีกลูก อีกลูกไปจังหวัดนนทบุรีนะครับ ลูกไปขอนแก่นจะถูกกว่านะครับ เพราะว่าส่งในภาค ส่วนลูกไปจังหวัดนนทบุรีจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าไปต่างภาคเนาะ ลูกเดียวน่าจะใส่กล่องเบอร์ M ธรรมดาได้นะครับ เบอร์ M ธรรมดาครับ ส่งในภาค เก้าสิบ บาท บวกกับค่ากล่อง ผมซื้อมา ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นส่งต่างภาคนะครับ ต่างภาค หนึ่งร้อย บาทครับ ใช่ไหม ส่งต่างภาค ใช่ครับ หนึ่งร้อย บาท เบอร์ M ธรรมดา บวกกับค่ากล่อง ยี่สิบห้า นะครับ เคอรี่คิดผม ยี่สิบห้า บาท แต่ว่าในนี้มันเป็น ยี่สิบ บาทเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมไปซื้อมา ยี่สิบห้า บาทจริงๆ ส่วนเบอร์ M พัทผมซื้อมา สามสิบ บาท ก็ค่าจัดส่งประมาณนี้นะครับ ก็ให้ให้ดูเลยนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะ ผมก็ส่งตามเรทราคาตามจริงเลยนะครับ สองลูกนี้ลูกละ สี่กิโลนะครับ ผมกะว่าจะใส่กล่อง M ธรรมดา ให้ราคาส่งมันถูกลงนะครับ แต่ปรากฏว่าใส่ไปแล้วมันปิดกล่องไม่ได้เนาะ มันติด เดี๋ยวทุเรียนจะเสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะใส่ไปจริงๆเราก็ต้องมีกระดาษปิดตรงนี้อีกด้วย ไม่ให้หนามเข้าชนกันนะ แล้วมันจะปิดไม่ได้ มันจะลำบาก ผมก็เลยเอาเป็นว่าใส่กล่องใหญ่นะครับ ตอนแรกกะจะให้ลูกค้าประหยัดเนาะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปใส่กล่องใหญ่นะครับ ก็ค่าส่งจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ วันนี้ได้สี่กล่องนะครับ ก็มีลูกสุกมาแล้วหนึ่งลูกนะครับที่ผมเจอ แต่ในกองน่าจะมีอีกนะครับ ผมยังไม่ได้ขนลงเลย เดี๋ยวผมขอเคลียร์สถานที่ก่อนครับ ก็รีบมาหาจัดส่งใส่กล่องก่อนครับ อย่างอื่นแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปส่งให้แต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเคอรี่ที่บ้านเขาออกส่งของสองรอบครับ รอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายสามโมงเนาะ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ทันรอบเช้าเลยนะครับ ลูกนี้นะครับที่ผมว่ามันสุกก็เสียงหลวมแล้วครับ ครับผม พรุ่งนี้น่าจะกรอบนอกนุ่มในพอดี สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ